คุณสุขุมเนี่ยบอกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะป้องกันปลวกก็จริงแต่ก็จะเป็นคนรักความเป็นสีไม้อยู่นะครับเพราะงั้นเนี่ยโครงสีโดยรวมนะครับผมจะเลือกจากสีไม้เดิมของบ้านเนี่ยเป็นสีหลักเลยนะครับจะได้เป็นตัวคุมโทนไว้นะครับ
อืม ค่ะ เรามาเริ่มจัดวางพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้กันเลยนะคะ
ครับ
ตู้เย็นสำคัญมากมันจะมีช่องว่างทางซ้ายมือใช่ไหมคะใส่ลงไปตรงนั้นเลยค่ะ
อืม ครับ ต่อจากนั้นนะครับวางโต๊ะลงไปนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยวางเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะครับไว้สำหรับรับประทานอาหารนะครับส่วนด้านนอกเนี่ยนะครับทำเป็นลักษณะของม้านั่งนะครับไม่ต้องมีพนักพิงจะได้ไม่บังวิวครับ
ค่ะ ติดไฟช่อลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับบริเวณรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับมุมนี้ก็จะลงตัวนะครับขยับมาอีกนิดนึงมุมนั่งเล่นกันบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ในมุมนั่งเล่นเนี่ยเราติดไฟกันก่อนค่ะเลือกติดตรงผนังนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้มันเลื่อนมาล่างๆหน่อย ไฟเนี่ยจะได้ฉายขึ้น แล้วก็ช่วยโกลผนังให้ผนังดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
อันนี้จะสวยเลยเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับครับอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะและบริเวณนี้นะคะ ไหนๆเราก็ออกแบบให้มันมีอากาศถ่ายเทแล้วเนาะ แต่อากาศเมืองไทยเนี่ยยังไงก็ร้อนค่ะควรจะติดพัดลมเข้าไปด้วย
ครับ ครับ อันนี้พี่ชอบมากถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับอืม
ชิลมาก ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มใส่ prop ต่างๆลงไป ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะ
ครับ
แล้วก็หมอนอิงต่างๆ เอาไว้นอนเล่นสบายๆอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่นะครับหมอนอิงที่วางไว้บางทีเนี่ยเราไม่ได้ใช้เป็นที่นั่งเล่นอย่างเดียวเราอาจจะใช้ในกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับออกแบบพื้นยกบริเวณนี้ให้มีฝาเปิดปิดได้นะครับจะได้เก็บหมอนอิงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตัวพื้นเนี่ยนะครับมีลักษณะของสเต็ปนะครับสามารถเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ด้วยเท่านี้นะครับร้านนั่งเล่นของเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมุมนั่งเล่นอเนกประสงค์ได้สมบูรณ์แบบแล้วครับ
ค่ะ สำหรับทิปส์ในวันนี้นะคะจำได้ไหมคะ
ครับ
ตรงบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยที่แพรติดไฟเข้าไป
อืม มีไฟอยู่ซ้ายขวา
อ่าซ้ายขวา แล้วตรงกลางมันว่างโล่งๆแพรนะคะจะ
ใช่
ดี ไอ วาย ค่ะ เอาฝาชีติดแทนโคมไฟเลย
อ๋อน้องแพรจะเอาขาไฟที่มันยืดได้เนี่ยมาติดฝาชีอือหือ
ใช่ คือแต่เราไม่ต้องใส่หลอดไฟเข้าไปนะคะ
อ่า
มันมีฟังก์ชันการใช้งานค่ะ
ครับ
บางทีเรามีอาหารเนี่ยอยากจะเก็บไปทานมื้อต่อไป
อยู่ตรงกลางโต๊ะ
เราก็ดึงมันลงมาฝาชีลงมาครอบเลยเก๋ป่ะคะ
โอ้
พอไม่ใช้ก็ดันกลับขึ้นไปใหม่ตอนนี้เราก็คิดว่าห้องครัวของเราบ้านของคุณสุขุมน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพ before after และราคารวมกันเลยดีกว่าค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็ครบครันและตอบโจทย์คุณสุขุมมากเลยครับ กับครัวใหม่ที่โล่งโปร่งสบายทำให้เวลาแห่งความสุขในครอบครัวมีเพิ่มมากขึ้น ชวนกันทำอาหารในวันชิลๆนั่งทานอาหาร นั่งเล่นกันที่ลานหน้าบ้านหรือลานกิจกรรม คิดแล้วฟินแน่ๆครับงานนี้ แถมปัญหาหนักใจเรื่องปลวกก็หายไป ชีวิตดีๆอ่ะ